ทดลองเป็นแฟนเพื่อน อี พี หก
นี่มัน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 ดูก่อนเย้เสร็จแล้วไหนอันนี้ปะเนี่ยนี่
ได้หมด
อันนี้ไหม
โดนชอบอันไหน
อันนี้
อันนี้เหรอ
อืม
อันนี้มันเริ่มเริ่ม
เริ่มแล้วเริ่มแล้วมัน
Three, two, one.
ไอ้แค่เราบอกก่อนเลยนะ
ต่อไปต่อไป
เฮ้ยมันรีได้ป่ะ
ไม่ได้ประมาณแล้ว
Three,
ไหน
two, one.
ก่อนก่อนก่อน
Get ready.
บอกก่อน
อืม
ไม่เห็นก็ถ่ายเสร็จแล้วนะครับแต่โชว์ผลงาน หวานหวานเจี๊ยบเกินน่ารักไหมชอบอ่ะ
ชอบ
จริงเปล่า
เธอชอบไหมตอนฝนตกอ่ะ
มันชอบบรรยากาศแต่ว่ามันก็หนาวไปหน่อยอ่ะ
ทำไมบรรยากาศเป็นยังไงตอนฝนตกอ่ะ
มันเหงา
แล้วตอนนี้เหรอ
ไม่เหงาแต่ถ้าได้
แต่ถ้าได้
อะไร
มันก็อยากให้มีคนกอดก็อยากให้มีคนกอด
อยากมีคนกอด
อะไรนะบอก
อ้าว จบละ
หืม
คนบอก
กอด
กอด
อะไรวิธีกอดไม่แน่นเลยเอาไหม
เธอไม่เคยกอดเลย
ตอนนี้ก็นั่งพักก่อนเลยแล้วก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็ไปไปบ้านไปบ้านคุณได้ปะ
แล้วไปกันยังไงอ่ะ
นั่งบ้านคุณนั่งนั่งบีได้ปะ
ไกลอยู่นะ
ไปนอนบ้านคุณนะผมอยากกินข้าวฝีมือแม่
แม่ผมไม่อยู่บ้าน
แม่ไม่อยู่บ้าน
คุณอยู่บ้านคนเดียว
จบ
เดี๋ยวผมทำให้กินเอง
คุณจะทำอะไรให้ผมกิน
คุณอยากกินอะไรอ่ะ
คุณรู้หรือเปล่าผมชอบกินอะไร
คุณชอบกินไข่เจียว
กินไหม
คุณจะลองเองนะ
ผมรู้ผมรู้คุณชอบ
คุณชอบกินอะไร
คุณชอบกินผักคุณเป็นเต่า
อ๋อผมรักโลกไงผมรักน้องเต่าไงเต่าทะเล
ตอนนี้เราโรแมนติกสุดๆเราแบบไม่ไม่เกิดใครไม่หาใครอยู่แล้วแต่เราแค่แบบกลัวคนอื่นอิจฉาไงว่าเราแบบเรามอบความรักกัน
เคยเห็นเคยเห็นปะดูปะทุกคนเห็นตรงนี้ปะ
ทำไม
เดี๋ยวเราจะหยิบอะไรดู
จมูกอ๋อไม่ใช่หัวใจ
มันน่ารักนะแต่จะมีสิ่งที่น่ารักกว่า
ใคร
หลักฐานมันทนโทษ ยูไม่เห็นหรอ
ไหนอ่ะ คนไหนน่ารัก ไปชอบตัวนี้มาก
นี่หรอ
ไม่ไม่ได้ชอบบับเบิ้ลบี
ชอบอะไรอ่ะ
ชอบอยู่
รู้อยู่แล้วแหละไอเล่นเป็นงั้นแหละพี่ เรามาเกมมาเกมกันคน เรื่องให้อะไร
อยากเล่นทุกอย่างเลยในนี้ ที่เราจะไม่ได้ปลากัน โอเคทุกคนพร้อมยังโอเคครับทุกคน เลยนะ ระวัง ระวัง ร้อยแปดนะรอบแรก ระวัง ทุกคนผมเกือบแล้ว
ห้าสิบคะแนน
ไปดีเลย
คนเราผิดพลาดกันได้ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
เอามีอะไรแนะนำบ้างครับ
แนะนำเป็นพวกอะไรค่ะ
อันอันนี้เหรอครับ เอา เอาที่แบบเหมาะกับแฟนผม
เอาตัว
ได้นะครับ
เอาตัวเลขของของ
ได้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  เราจะช่วยกินองุ่นหน่อย ชอบโอเค ร้อนป่ะ ขอบ ขอบคุณครับพี่ครับแฟนผมน่ารักวะ
บอก
นี่ครับ เรามาทำอะไรเอ่ย
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ไหน
สวนสาธารณะแห่งหนึ่ง นี่เราจะไปไหน
นั่นดิ เอาไปไหนดิ
เล่นบอร์ดเกมไหม ไปไปหาที่เล่นบอร์ดเกมดีกว่าอยากเล่นแต่ไม่ได้เล่นนานแล้ว
ก็ได้แต่ก็หิวอยากกินกาแฟด้วย
แพ้โดน
ไม่รู้
แพ้โดนจุ๊บ จุ๊บก่อนได้ปะ
อย่าเพิ่งก็แพ้ก่อนดิเดี๋ยวค่อยจุ๊บ
โอเคแล้วเราจะไป เราจะไปหาที่เล่นบอร์ดเกมนะตอนนี้
ใช่
เล่นเสร็จเราไป หาอะไรกินต่อ
อยากกินพวกชากาแฟอ่ะ พี่พี่พาผมไปคาเฟ่ดิ
ได้ แต่ต้องเล่นเกมก่อนนะ
ได้
งั้น ใครแพ้เลี้ยง
ไม่เอาใครผมแพ้หรือชนะพี่ยังไงก็ต้องเลย
เพราะว่า
ทำไมไม่อยากเลี้ยงหรอ
ได้ ได้เสมอ ได้เสมอ ขอหลับเลยได้ไหม
อยากเลย
แล้วเขาหลับอ่ะนะ
อืม หลับ ตอนหลับก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย
โห เขิน
ปกตินอนตักคนอื่นง่ายไปเลยฮะ
อืม เขาไม่เคยนอนตักใคร
แต่ว่านี่คนแรกเลยดิ
อืม เฮ้ยดีหน้ามันหวานหน้ามันได้ไปนะ
น่าได้
แต่ว่ายเรือเก่งนะแต่ว่า
อ๋อ
เรามือมือไม้อ่อน
ไปว่ายเก่งเหมือนกันอันนี้ก็ว่ายเก่ง
เอาไว้ไปไหว้ไหว้แม่เลย
อุ้ย
ผ่านต้องผ่านแม่ผ่านแม่หรือผ่านพ่อ
นะ
ต้องผ่านแม่หรือผ่านพ่อ
ต้องผ่านเราก่อน
ผ่านผ่านเราก่อน
เรา
แล้วไม่ได้ส่งเรื่องผ่านเราเลย
เราผ่านไหนอ๋อไม่ที่จริงให้ผ่านตั้งแต่แรกแล้ว
พ่อแม่ไม่เกี่ยว
นะ
พ่อแม่
ไม่เกี่ยว
ไม่ต้องเลยผ่าน
ไม่ต้อง
แค่เธอคนเดียวก็พอแล้ว
ใช่อ๋อ คือตอนนี้นั้นควรคือไกลมากๆคือแบบ แต่ว่าแบบสุดท้ายแล้วคือได้เดินด้วยกันนะดูแบบทิวทัศน์อะตอนนี้คือแบบว่า
ไม่ได้มองในทัศน์เลยเอาจริงป่ะ
แล้วมองอะไร
มองหน้ามองหน้ามองหน้า แต่ว่าเห็นเห็นเธอพูดเห็นเธออะไรก็แบบ แล้วมองแล้วนี่ครับเห็นปล่อยแล้ว กรุงเทพ
happy ไม่ต้องดูแล้วกรุงเทพ
ดูมองมองแค่หน้าพอแล้ว
เราได้ผลลัพธ์ของคนแพ้มาแล้วครับ นั่นก็คือ พี่ซุปแพ้
คนแพ้นี่นี่เลี้ยง
นี่
เลี้ยงน้ำป่ะ
เลี้ยงน้ำถูกต้อง
เฮ้ยไม่ใช่คนชนะ
เอ้ย เออคนฉัน ไม่ใช่อะไร ไม่ใช่พี่อย่ามาอย่างนี้ดิเลี้ยงผมเลยแหม
เลี้ยงเลี้ยง
ผมบอกแล้วตลาดโบเวผมอะ รุ่งกิจการ
เลี้ยงก็ได้เลี้ยงก็ได้
แน่ใจไปเอาไปเลือกน้ำกัน
ครับเขาเหนื่อยแล้วอ่ะเขาขอนั่งนั่งพักก่อนได้ปะ
ได้
นั่ง
เอาเอากำลังใจไหม
เอาครับ
คืนนี้ขอไปนอนด้วย ทดลองเป็นแฟนเพื่อน อี พี หก